ชาเร็ว อ่ะเร็ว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  ตรงนี้ไหมโล่งๆตรงนี้โล่งๆโอเคมา ปุ้ยปุ้ยปุ้ยถ่าย วางวางวางหนูวางของเลย
มันกดตรงไหนนะพี่เต๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
กดตรงนี้
อิงฟ้าถือก่อนมันมันต้องมันต้องนี้ก่อน
อ๋อมันกดตรงนี้นี่นี่ อ่ะ
อ่ะ
โอเค
พี่ถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่เต๋าไลฟ์ไงกลัวมันจะนี่
อ่าโอเค
เดี๋ยวช่วยกัน
อ่าหนูถ่ายมือถือให้พี่หน่อย ทุกคนชุลมุนไปหมดเลยตอนนี้เออถ่ายเลย
อ่ะกล้องนี้นะคะ
เช็คก่อนนะเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเช็คก่อน
ความเป็นติ่งอะเนาะมันของพีชนะ
Complete complete หุย
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรูปก็ได้ ส่องให้มันตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลาง ฉันไป จะมาถามด้วยความห่วงใยยังทำร้ายกัน
story ด้วยได้ไหมคะ เรียบร้อยฮะ
เอาใจเธอ
ว้าว
ชาลอตมือเย็นมากอ่ะบอกเลยชาลอตทุกคนต้องดัน TikTok ให้ถึงสามแสนเราจะเราจะรักทุกคนมากเลยอ่ะจริงๆเธอจะถามทำไม
complete ยัง complete ยัง
ขอบคุณนะครับ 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 เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ เป็นยังไงเป็นอะไร เข้าใจเข้าใจความรู้สึก ก็ไปกับเขา
อยู่อยู่กับวินมอไซค์ไปก่อน
อยู่กับพี่วินเมื่อกี้วิน
จบแล้ว
โอ้ยทุกคนคอมพีจะเห็นน้องมีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันนะ
ก็เสร็จเลยไม่มีอะไรแล้ว
ได้ครับได้ได้ ทุกคนจะบอกว่าอุ้ยทุกคนแบบยอดคนดูหมื่นจะหมื่นห้าแล้วทุกคนตอนนี้
อะไรอ่ะ complete ยัง
คอมพียัง
ไหนดูรูปนี้ขอดูรูปหน่อย
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนเอามา AirDrop ไป
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
แรงมาก อิง
ก็ถูกแล้วไงอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เป็นไรอ่ะ อ๋อไฟมันก็กระพริบอยู่อ่ะ
หรอ
เอาใหม่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ไหมแป๊บนึงนะ ลองดิหนึ่งสอง
เอาแล้ว
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้นิ้วหนูไปบังอะไรมันหรือเปล่า
แต่ว่าพี่เขามีวิดีโอนะ แต่ได้โพลารอยด์ไว้หลาย ขอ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 ใหม่ ไปไปถ่ายในห้องก็ได้ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอเช็คก่อนเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้มันเป็นแบบเมื่อกี้มันมันน่าจะผิดพลาดจากอะไรสักอย่าง
คือถ้า
ไม่เห็นอะไรเลย
ถ้าสองช็อตก่อนหน้านั้นนะแฟลชไม่ออกมันก็มืดเลยอยู่แล้วนะ
เผื่อนิ้วไปบังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้ เอาใหม่ไหม
ถ่ายแล้วพี่คะ ไม่ใช่มันช้า
ให้พี่ถ่ายไหม
งั้นเอาอีกรอบไหม
ได้ไหมอ่ะ ขอไหม ขอได้ไหม บอกว่า <laughs> ทุกคนมัน <laughs> พี่พี่พี่พิมพ์โชว์ได้ปะ ไปแล้วเหรอ เกล แรง ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วใช่ ไหน
เขาไปแล้วอ่ะ
ใครได้
กลับแล้วเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ข้างใน
เขาอยู่ไหนอะครับ
น่าจะยังอยู่ข้างในอย่าไปรอรับรางวัล
ไม่แล้วมันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่ติดอ่ะ
อันนั้นทำไมอ่ะ
ไม่บางทีมันอาจจะแบบติดนิ้วเราอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่า
น้องอยู่ไหนอะมาเอานี้ไป
ไม่เป็นไร
ถ่ายแบบนี้มันจะติด
เอาไปเอาไปโพลารอยด์อีกที
ไม่รู้อ่ะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะ
นิ้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
หรือพอเป็นเธอถ่ายไง ของแรง
เอาแล้ว เออ
ยังไงอ่ะ เดินกลับไปก็ได้ ว้าว ฉันเซเลย ทุกคน <laughs> พี่เองคนเดิม ตอนนี้ทุกคน <laughs> คน คนดูเยอะมากแต่ว่า <laughs> เราจะทำฝันให้เป็นจริงให้ได้ทุกคน ไม่ยอมหมดหวัง ไม่ยอมหมดหวัง บอกเลย รูปน่ารักมาก
เรียกว่าภารกิจสานฝันคุณชาลอต
พี่เอง พี่เองคนเดิม <laughs> เจ้าที่แรง
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ
ของแรง